ปลูกไปเถอะปลูกก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันตายพ่ายเบิดเพิ่นว่า
เออ
เออแม่ก็ว่าเบิ่งมันสิปลูกเบิ่ง
แม่นบางคนปลูกกล้วยน้ำว้านี่เขายอมเลย มันตายพ่าย
จ้ะ แม่น
แต่ของแม่บ่ตายเพราะต้น
เออ เพราะว่ามันเป็นเชื้อรามันบ่มีนะ
มันมีเลยเนาะได้ขายหนึ่งหนอ
สอง
สองปีสามใบ
สาม สี่
สี่
เครือ
หน่วย
จ้ะ
ได้ขายสี่อย่างกล้วย
จ้ะ
พี่น้องเอ๋ยปีเดือนผันผ่านยายยับยางน้ำการ สังขารคนก็คือกันนับวันหม่องไก่ ก่อนนี่ตาใสเหลื่อมแง่งหยังแจ้งส่องหนังกระพองเต็มเนื้อบ่มีหม่องหย่อนย่าน ยามแต่การลวงเข่าไว้แก่มาหา หูกะหนาตากะฟางแง่งหยังกะบ่แจ้ง สีเขียวแดงเคยแต้ม บ่แนมหาคือก่อนเสียงกะอ่อนแหบฝ่าข้างบ่ำแขวบ่มี เป็นจังซี่ละน้อพี่น้องสังขารามันบ่เที่ยง มีแต่เอียงเงียงคอยคอยท่าแต่สิพัง ยืมเขามาพักยังเพียงแค่สัวข้าว จักว่ามือวันใดจะเอิ่นขึ้นบ่มีหูดอกน้อพี่น้องเอ่ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่ครับผม นำพาพี่น้องมาเบิงเกษตรครับมื้อนี้ สวนผสม อยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้าครับบรรยากาศดีร่มรื่น มะพร้าวสามปีเป็นหน่วยเต็มเลยสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวจักหน่อยหนึ่งแม่
อ๋อของแม่กุลจ้า
แม่กุล
จ้า
อันพิกัดใช่กว่าแม่นี่
นั่น หมู่เจ็ดโนนงาม โนนงามหมู่เจ็ดเมืองสีไข่จ้า อำเภอวารินจังหวัดอุบล
บ้านโนนงาม
แม่นจ้า
ตำบลเมืองศรีไข่
เมืองสีไข่อำเภอวารินจังหวัดอุบล
อำเภอวาริน ครับผมแม่เฮ็ดหลายปีแล้วว่าแม่สวน
จ้า
ประเจ้าประแจของแม่นี่
อ๋อสวนพระเจ้าพระเจ้านี่ผมเฮ็ดมาสองปีกว่าแล้วสองนี่
สองปีกว่า
ย่างค่ะปีที่สามจ้า
เป็นยังไงแน่แม่เฮ็ดมา
อ่าก็เริ่มแรกก็เฮ็ดเด่นๆไปถนะเฮ็ดลองทดลองเบิ่ง
ทดลองเบิง
จ้า
เริ่มต้นปลูกหยังแม่ก่อน
เริ่มต้นปลูกข้าวสิบต้น
มะพร้าวสิบต้น
กล้วยสิบต้น
กล้วยสิบ
จ้า
บักม่อนนำมันนั่น
บักม่อน้ำ
เลี้ยงม่อนทำไมคือปลูกม่อน
บ่บ่บ่ขาย ขายหน่วย
ขายเดียวไหน เก็บหน่วยบักม่อนขาย
จ้า
พอได้ขายอยู่บ่
ถ้ามันสุกก็ได้ขาย
บ่แม่
จ้า
โอ้เดี๋ยวให้ผ้าแม่แม่ผ้ายางส้มนะครับว่ามีหยังแหน่
จ้าจ้าจ้า
ในสวนของคุณแม่กุลนะครับก็จะเป็นกล้วยบ่แม่
จ้า
กล้วยนะครับหลักๆคือปลูกที่แท้แม่
โอ้ยปลูกบ่เป็นหยังลูกกล้วยบ่มีหากแก้ว
บ่
จ้าบ่เป็นหยัง
ปลูกกล้วยนะครับหลายหลายแห้งก็คือกล้วยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าแม่น
แล้วก็บักพร้าวเริ่มใหญ่
ข้าวอ่าเขียบ
อันแม่เฮ็ดกับไผครับ
เฮ็ดกระดูกใต้
กับลูกชาย
จ้า
หอบเฟื่องใส่เองเบิดเลยบ่นี่
แม่นจ้า
ตอนนี้แม่กำลังปูพื้นโดยเฟื่อง
จ้า
เฟื่องไอ้หลังเก็บเกี่ยวเท่านั้น
จ้า
โอ้
เฮาบ่ต้องจูดทิ่มเฮามาใส่ประโยชน์
น้ำในแม่หดทุกมืออยู่บ่ครับ
บ่จ้าอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งหดสองครั้ง
จ้า
กล้วยก็เริ่มเป็นหน่วยหลายนะครับ
จ้า
นี่ว่าคู่สามันบ่แม่นี่
แม่นคู่สา
คู่ที่เพิ่นขุดบ่อบ่อป่าเนาะ
จ้า
ขึ้นมา
ยกขึ้นมาล่ะเฮาก็บ่ต้องเอาดินไปใส่ เฮ็ดให้เป็นให้เห็นเป็น เสมอกันคือเฮาปลูกสวนได้
ปลูกสวนได้
จ้า
ตอนนี้แม่ก็เป็น บักพร้าวกับกล้วย
จ้า จ้า
เมื่อก่อนปลูกผักบ่แม่
บ่ได้ปลูก
เริ่มเริ่มแรกๆใส่กล้วยเลย
บ่ได้ปลูกหยัง ใส่กล้วย
โอ้ตอนนี้กล้วยนี่ ที่แห้ง
จ้า
น้ำว้าล้วนๆบ่แม่
แม่นจ้า
น้ำว้าล้วนๆแล้วก็มีต้นพร้าว
จ้า
จักปีแม่ต้นพร้าวนี่ครับ
สองปีกว่าจ้ะ
สองปีกว่า
อ่า
ก็เริ่มเป็นจันเป็นหน่วยแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันติดหน่วยปานใด
จ้า บ่บ่บ่ติดมือปานใด
แต่ว่ากล้วยนี่คือสิได้ขายเรื่อยอยู่ทรงๆนี่
ได้ได้ขายได้ขายเรื่อยอยู่ลูกได้ขายเรื่อย
พอสังเกตนะครับมันมีเครือแทบจะทุกต้นเลย แนมกันไปข้างบนนี่กล้วยนี่ หลายแห้งนะครับกล้วยเครือใหญ่แห้งเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้เอาอีหยังใส่มันตอนนี้
ตอนนี้ก็ ฝุ่นฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ
ยังใส่ปุ๋ยคอกอยู่
จ้าใส่แต่เน้นๆแต่ปุ๋ยคอก
เน้นปุ๋ยคอกเคมีบ่ใส่บ่แม่
จ้า ใส่อยู่แต่ว่าใส่ห่างๆ
ใส่ห่างๆ
อ่าบ่ค่อยได้ใส่ใส่แต่ปุ๋ยคอกนี่
โอ้นี่นะครับสังเกตเงากล้วยของคุณแม่นะครับเพิ่นจะไว้แค่ ต้นที่มันเป็นเครือ กับลูกก็นี่ลูกหนึงบ่แค่นั้น
จ้า จ้า
ถ้านอกเหนือจากนั้นแม่ก็จะขุดออกบ่
ขุดออก
โอ้ขุดออกไปปลูกหรือว่าขายเลย
ขาย
อืม
เดี๋ยวนี้ฮอดบ่พอส่ง
แต่ว่าแม่บ่ได้ขุดเงามันทิ่มแล้วก็ปลูกใหม่แม่นบ่
บ่บ่บ่จ้ะบ่
แต่ว่าจงลูกมันไว้อยู่
จงลูกเอาไว้
แค่หนึ่ง
แค่หนึ่ง
นี่นะครับเพิ่นจะจงไว้แค่หนึ่งนี่นะครับ
จ้ะ
แล้วก็สังเกตต้นขึ้นไป ก็จะเป็นเครือ
จ้ะ
เครือสุกก็เสือว่าลูกนี่หน่วยต้นนี้ขึ้นมา
ต้นนี้ ขึ้นมา
ที่เดิม
ที่เดิม
โอ้แต่ว่าบ่ให้ขึ้นโค่นแบบเป็นเงาใหญ่เนาะแม่เนาะ
บ่ให้ขึ้นโคนบ่จ้ะบ่
นี่นี่เห็นว่ามันจะมีลูกเนาะนี่เนาะ
จ้ะมันจะไม่ลูก
นี่ก็ขุดได้ลูกมัน
อืมพูดได้
แล้วก็ขึ้นไปนะครับข้างบนก็จะเป็นเครือหนึ่ง
จ้ะ จ้ะเครือหนึ่ง
โอ้สูตรนี้เลยนะครับ
สูตรหนึ่ง ใบบ่ต้องเอาไว้หลาย
ใบบ่ต้องเอาไว้หลาย
จ้า
บักพร้าวนี่ปลูกที่แห้ง ที่บ่แม่บักพร้าว
บ่ทีนะแม่ว่าเพราะว่ามันก็ได้ผลอยู่มันก็โอเคอยู่ ก็เริ่มออกแล้ว
สองปีเริ่มแตก เคลื่อนว่าแตกยังล่ะจัน
แจกจัน
แต่ว่าติดลูกยังบ่หลายนะแม่เนาะ
จ้าแม่น
สองปีนะครับแต่ว่าก็มีหน่วยบ้าง
แต่ก็มีอยู่
เออ
แต่มันก็ยังบ่ทันหลายเพราะว่าปกติเขาต้องว่าสี่ปี
สี่ปี
เออแต่ว่าแม่ว่าสองปีแม่ก็เห็นผลแล้ว
หมายว่ามันสามเมตรเท่านั้นบ่แม่
สามเมตร
ประมาณสามเมตรนะครับปลูกเป็นแถวไปเลย บรรยากาศร่มรื่น ยังบ่ทันใหญ่เนาะแม่เนาะ
ย่าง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 
โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีแห้ง
อีกบ่นานดอก
ตอนนี้แม่เพิ่นแห้งปูด้วย อันฟางเขา
สร้างเขา
เออ
เฮาบ่ต้องเอาไปทิ่มเฮาใช้ประโยชน์ปุ๋ยชนิดดี
ปุ๋ย ชั้นดี
เพราะว่าเฮาหดน้ำน่ะมันก็จะมันจะจะมันจะมันก็จะเปื่อย
ซื้ออยู่บ่แม่ฟางนี่
บ่เฮาเจ้าของเอง
ของเจ้าของบ่ได้เลี้ยงงัวซั่นบ่
จ้า บ่จ้า
โอ้แม่เพิ่นบ่มีงัวนะครับ เพิ่นก็เอาฟางมาใส่ต้นไม้เลย นี่นี่ระหว่างคู่สาก็จะมีต้นพร้าว ต้นดอกแค่
จ้า
อืม
กล้วยมีเบิด
กล้วย ลักๆนะครับ เอาหมุนไปใบมันจังจำๆอยู่ นี่นะครับ คู่สาของคุณแม่ด้านนี้ก็จะมีต้นดอกแค่ เนาะ
จ้า
สากระบอกใหญ่นะครับขนาด สิบคูณสิบห้าเมตรลึกจังเมตรคุณแม่
สามเมตร
ลึกสามเมตรตอนนี้มันยังถ่วมหัวอยู่อ่ะ
แม่นจ้ะ
น้ำยังท่วมหัวอยู่นะครับแต่ว่าปลาหลายแห้ง มันมีคนมาลักบ่แม่ทั้งที
บ่บ่
ห่วยไข่อยู่ทั้งหุ่นเขาสอดผุนได้
บ่มีดอก
คันคนมาอยู่แน่
จ้ะ
ด้านนี้ของคุณแม่เพิ่นก็จะเป็นรุ่นที่เอาต้นไงมันออกแล้ว
จ้ะแม่
เนาะแม่เนาะ เหลือแต่นอที่มันขึ้นมาใหม่ โอ้ด้านหุ่นเป็นหน่วยด้านนี้ขึ้นมาใหม่
จ้ะ
กล้วยนี่ซ่อนไปเรื่อยๆบ่แม่
แม่นลูกแม่นก็บ่ต้องไว้หลาย
โอ้ นี่คือทางเขาหน้าของแม่นะครับเพชรเป็นกันแท้ไงวะแม่
จ้าแม่น
รถแล่นเข้ามาได้เลยเนาะ
เอามาได้เลย
เออแล้วก็ขอบมันแม่ปลูกกล้วย
จ้ะ
สุดเลย
รุด
พูนนะครับ ปลูก เม็ดเครื่อง
เม็ดเพิ่ง
เม็ดเครื่องนะครับ
จ้ะ
แล้วก็เงาเลย
งามเลย
นอก็มีแบบเดิมครับต้นใหญ่เป็นหน่วยต้นหน่อยนอซ่อนขึ้นมา
จ้ะ
สุดเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของแม่ปลูกไม้
ปลูกไม้
บักเขียบบ่
นี่เขียบ
บักเขียบใส่กับกล้วยนะครับ
ใส่กับกล้วย
ปลูกไม้
จ้ะ
ปีนาก็ที่ทั้งสองฝั่งนี่สนี่
ที่ไหนทั้งสองฝั่ง
เนาะโอ้นะครับเดี๋ยวปีหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับมันจะขึ้นสองฝั่งเลย
ปลูกฝั่งนี้แล้วมันได้ผลบ่คือมันได้เห็นได้ผลแล้วแม่ก็เลยเริ่มมาทางมาทางอีกข้างหนึ่ง
โอ้
จ้ะ
การหดน้ำในแม่ให้จังได
อ่ะมันจะมี ก๊อกน้ำจ้ะ
น้ำนี่แม่มันมีก๊อกเป็นระยะบ่
จ้ะแม่น
ก็เปิดหด
เปิดหด
จักมือได้หดเทื่อนึงแม่
อาทิตย์ละสองครั้งค่ะมันเป็นหน่วยจังซี่
อาทิตย์ละสองเทื่อนะครับ
จ้ะ
สังเกตนะครับเนี่ยมากล้วยหนาแรงเนาะใบมันจะเหลืองๆแต่ของแม่ยังเขียวดีอยู่
จ้ะ
แล้วก็เป็นหน่วยนะแม่เนาะ
จ้ะ
เริ่มเป็นหน่วยนี่นะครับ กล้วยเพิ่นจะเริ่มเป็นหน่วยหลายแห้ง ถือว่ามีอะไรเศร้าก็เครืออยู่นี่นี่สุดนี่ครับนี่ ได้ขายคู่มือที่สันกล้วยนี่
กล้วยก็ได้ขายคุมื้อมันก็มันก็มันก็ทยอย
บ่
แก่ไปนำเรื่อยๆใบตองเขาก็ได้ขาย
ใบตองก็ได้ขาย
จ้า
กล้วยก็ทยอยแก่ไปเรื่อยๆ
จ้า
แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับแม่เพิ่นจะเอาไม้ไผ่มาค้ำไว้บ่
ทำ
ค้ำข้อมันไว้
ทำคอย
ถ้าบ่ค้ำมันล้มบ่แม่
ล่มจ้ะเพราะว่าฐานฐานหน่วยเครือเพิ่นฐานหน่วยเพิ่นใหญ่ๆน่ะเพิ่นก็เพิ่นก็จะ
ข้อหักลง
ข้อหักลง
โอ้มันจะเฮ็ดให้บ่สุก
บ่แม่นจ้ะมันมัน
มันจะ หักก่อนสุก
มันจะหักก่อนสุกมันจะหักก่อนแก่
หักก่อนแก่เนาะ
จ้ะแม่น
โอ้สังเกตแม่เพิ่นจะค้ำไว้สุดเลยนะครับนี่
อืม จ้ะ
เอาพี่น้องอยากไปเลียนแบบก็เลียนแบบใดนะครับคันแท่หน้าบางๆ
อืม จ้ะ
เฮ็ดคันสีใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
แม่น
ให้มันคนยางได้รถยางได้แล้วก็ปลูกลงไป
อ่า ของได้
บ่ถึงกับว่าต้องโขกน้องหน้าแบบเขาก็ได้ดอก
จ้ะ บ่จ้ะเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้นี่เฮ็ดคือแม่นี่ก็ได้
เออบางคนบอกว่า
มันก็เป็นฮ่มเป็นเงาพร้อม
โอ้ ต้องขุดเป็นโคกน้องหน้าเป็นนั่นเป็นนี่
แม่น
ปลูกใส่กันแท้ก็ได้ครับ
จ้ะ
งัวได้แม่งัวมันบ่มากินบ่
งัวบ่มากินเพราะว่าเพิ่นปลูกไว้เอาเพิ่นมาเกี่ยวนี่ก็ให้เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวเอาหญ้า
บ่ บ่จักแล้วปลูกแนวนี้งัวมันมานำเอามูลเบิดน่ะนี่
จ้า เพิ่นเอาปลูกไว้มันยังงัวควายก็มีอยู่
อืม
จ้ะมันก็พอดีมันก็เป็นประโยชน์ของพวกเพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นก็ได้เกี่ยวเอาหญ้าไปให้งัวให้ควายเพิ่นนำ
โอ้เพิ่นก็ได้มาเกี่ยวหญ้าอยู่
จ้าแม่น
เอานะครับก็ปลูกหม่องที่เพิ่นเบิ่งงัวให้นำนะครับปกติงัวกินนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
ใบกล้วยนี่งัวล่ำเด้อนะครับ
งัวควายกินเบิดนั่น
กินเบิดนะครับนี่
จ้า
นอกเหนือจากปลูกบักพร้าวปลูกกล้วยแล้วบ่อพะยางเขียวๆอิหยังล่ะแม่
กระชังปลาปลาดุกจ้ะ
ปลา เลี้ยงปลาดุก
จ้ะ
พอได้กินมาแม่
พอได้กินอยู่
ปล่อยเท่าไรจักโต
เทื่อละสี่ห้าร้อยตัว
พอได้กิน
จ้ะ
ได้ขายนำ
ไปขายของ
อาหารนี่แม่ซื้อนำบ่
อาหารก็ซื้อ
ซื้ออาหารเนาะ
ซื้ออาหาร
นี่นะครับทางเขาเชียงหน้าเพิ่น บรรยากาศต้นกล้วยกับบักพร้าวกล้วยนี่แม่ก็จังบ่ค่อยมีใบครับเป็นเป็นจังได
อ๋อถ้าเอาใบใบมันใบหลายๆสิก็คือหน่วยมันจะบ่ตรงเพราะว่า
อ้าว
มันแย่งอาหาร
แม่นบ่
จ้า เอาไว้
นี่เหนียวออกแทบจะเบิดเลยบ่แม่
จ้าแม่น
เอาผมโมโหได้นี่ว่าต้องเอาใบออกผมคิดว่าเอาใบออกมันแห้งสีบ่ตรง
บ่จะเห็นบ่นี่มันจะตรงนะ
ให้เหลือน้อย
ให้เหลือหน่อย
แต่บ่ถึงกับว่าให้เบิด
แม่นจ้า
โอ้นี่นะครับ
อ่า
เหลือแต่เครือมันเด้อ
จ้ะ
ใบมันแทบจะบ่มีนะครับนี่ แต่ว่าหน่วยเริ่มตึงแล้วเนาะนี่ครับนี่
จ้าแม่นอีกสิบสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
จ้ะ
อืมจักมือแม่มันจาก
จากมัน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 ออกออกปีแล้วก็ ออกปีออกปีสุดนี่ถ้านับไปสี่สิบห้ามื้อ
ปีสุด สี่สิบห้ามือ
จ้ะ
เริ่มแก่เลย
เริ่มแก่
โอ้นะครับ
จ้ะ
ผู้เพิ่นชำนาญ
อืม
พวกเฮาบ่ค่อยได้นับแล้วนะครับ
บ่ได้นับแต่ว่านี่มัน
ถ้าเบิ่งแต่ว่ามันมีหน่วยสุกออกมาก็คือกินได้
จ้ะ จ้ะ
เอาตัวนี้พันเตี้ยทำไมแม่
แม่นจ้ะ
ด้านนี้เป็นกล้วยน้ำว้า
อันเตี้ยจ้ะ
พันเตี้ย เออบ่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 ใหญ่นะแม่เนาะ
จ้ะ
ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ย
งามดีคือกันครับเตี้ยๆอู้แน่นดีครับ ขายพันธุ์มันนำบ่แม่นี่
ขายน้ำ
ขายหนอนำนะครับเตี้ยๆนี่ตัวนี้ของแม่ปลูกไม้บ่แม่นี่
จ้ะแมน
บุกเบิกใหม่
บุกเบิกใหม่ตัวนี้
นี่พื้นที่ประมาณ สองงาน
สองงาน
ปลูกเม็ดเคืองเลยบ่แม่
จ้ะ
เม็ดเคืองเลยนะครับ ใส่นอซุ่มนั่นละ
จ้ะเอาหนอม่วนน่ะมาใส่ม่วนนี่
บ่ได้ บ่ได้ซื้อพันธุ์
บ่ได้ซื้อ
เริ่ม
เริ่มออกแล้ว
แตกปีแล้วนะครับนี่
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งต่อหนึ่งเลยแทบจะบ่มีลูกลูกเพิ่งออกมานะครับต้นน้อยๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะครับเริ่มน้อยๆแมนเบิดเลยเป็นแถวยางดี
จ้ะ
ขึงเสือกน้ำสมอแม่ ขึงเสือกอยู่บ่
ไหน บ่
บ่นึกว่าขึงเสือก บัดนี้ล่องมันแม่ก็ปลูก
เผือก เอาเผือกมาลงเริ่มติดแล้ว
เผือกน้ำเริ่มติดแล้ว
จ้ะ
ปูด้วยฟาง เต็มอัตรา ดูคัก ปลูกด้วยเผือก คดน้ำบ่ครับมันนี้แม่
รดน้ำ
โอ้นี่งามแห้งนะครับนี่
กำลังกำลังติด
กล้วยก็กำลังเป็น ปี
จ้ะ
เผือกก็กำลังติด มอนเบอรี่นะครับของแม่เพิ่น
จ้ะ
อันบ่ได้ใส่หยังสมองมันคือมิ
บ่ แม่นจ้ะตัวนี้บ่ได้ใส่หยังเลย
แต่ว่าหน่วยครับพี่น้องโอ้หลายแห้ง
อืม ตัวนี้บ่ได้ใส่หยัง
ต้องมัดไว้แบบนี้สมอแม่นี่
จ้ะเขาเอิ้นว่าแต่งสาว
แต่งสาวหมายถึงจังได
หมายถึงว่าถ้าเฮาบ่โน้มเข้าหากันจั่งซี้เขาก็จะบ่แตก เขาก็จะบ่แตก
โอ
กิ่ง้แตกหน่วย
นี่สมมุติว่า แม่มัดเขาสิเนาะ
จ้ะ
มันจะแตกงาขึ้นมาอีก
แม่นมันจะแตกแหนงขึ้นเป็นหน่วยเลย
แล้วมันก็เป็นหน่วยเลย นี่นะครับพี่น้องแตกแหนงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็นหน่วยเลย
จ้ะ
เป็นจุ่มแบบนี้เลย
มันจุ่มแบบนี้เลย
โอ้
ถ้าเราปล่อยธรรมชาติมันก็มันก็ธรรมชาติมันบ่มีบ่มีหน่วย
ขอโทษ โอ้นี่เป็นเทคนิคนะครับ
อืม
มัดแบบนี้ที่เกิดหน่วย
เนี่ย นี่ก็เอิ้นว่าแต่งสาว
โอ้บัดนี้ต้องมัดตลอดป่ะแม่
กับมัดตลอด
ที่ต้องตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดใหม่
มานี่บัดทันเบิดในรุ่นนี้แล้วเราก็ปล่อยซะก่อน
อืม
ปล่อยออกซะก่อน
ปล่อยออก
จ้า
แล้วก็มัดใหม่
จ้าบัดถ้าใบมันแก่แล้วเราก็เด็ดใบออกเราก็แต่งเข้าใหม่
โอ้
ปีหนึ่งได้สามสามหลอด
ปีหนึ่งได้เก็บสามรอบ
จ้าถ้าขยัน
ถ้าขยัน
อืม
ปลูก ต้นน้อยๆนึงก็สิได้เก็บเนาะนี่
จ้า
อืม แต่ว่ากล้วยนี่ยางคักแห้ง กล้วยด้านนี้ใหญ่แล้วนะครับเป็นหน่วย
จ้า
มีดอกประมาณเป็นรอยเครืออยู่นี่ น่ะกล้วยหอมก็มี
นี่
ด้านนี้ของแม่เป็นกล้วยหอมเนาะ
จ้า
หอมยังละแม่นี่
กล้วยหอมทอง
หอมทอง
จ้า
แม่คือเตี้ยคือต่ำแท้
เอาเปียก
ใหญ่สุดแล้วบ่นี่
นี่ละ
โอ้
จักหน่อยก็จังจะเอาแนวคนออก
เพียงแอวนี่นะครับ แต่ก็เริ่มมีหนอนี่หอมหมดบ่แม่นี่
<laughs> หอมมีต้นมีต้นนี่ต้นเดียวมันต้นเดียว
โอ้แม่บ่ค่อยเน้นกล้วยหอม
จ้ะ
ส่วนมากเล่นเน้นกล้วยน้ำว้าเบิดเลย
แม่แม่ว่ามันกล้วยหอมมันก็โอเคอยู่มันก็ขายขายได้ขายถึงอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเขาส่งให้หยังเนี่ยมันมันจะซ้ำไว้
อืม แม่ก็เลยบ่เน้นกล้วยหอม
จ้ะ
กล้วยน้ำว้ามันจะดูแลง่ายกว่า
แม่นเพราะว่า เราเขาบ่ได้ส่งหน่วยสุกได้ถ้าส่งว่าแต่มันเจ็ดเจ็ด
โอ้แม่คำนึงถึงการขนส่งนำ
ส่งเลย
นี่คือสวนที่ปลูกก้อนๆนะแม่เนาะ
จ้ะแม่น
ที่มันเป็นหน่วยเป็นเครือ
แม่น
เป็นทุกต้นทุกเครือเลยนะครับปุ่นปุ่น หลายแห่ง ดูแลจังไหนแน่แม่ช่วงมันเป็นเครือ
ก็คือให้น้ำอาทิตย์ละสองครั้ง
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ให้ปุ๋ยคอกนำนะครับดูแลเติบอยู่
ดูแลเติบอยู่
มันยังตึงบ่แม่
แม่น
อือ
ใบก็บ่ต้องเอาไว้หลาย
บ่ต้องเอาใบไว้หลายเบิ่งสังเกตนะครับ
จ้ะ
แดดทะลุหอดพื้นเลย
จ้ะ
เนาะ
แม่น
นี่นะครับเป็นโป่งๆแนมไปเห็นแต่ ใบสองใบกับเครือกล้วย
จ้ะ
แล้วก็แม่เพิ่นจะเริ่มปลูกอีกอย่างหนึ่ง ทุเรียนบ่
ทุเรียน ลองเบิ่ง
ทดสอบ
ทดสอบ
คือปลูกที่เท่าล่ะ
ก็ยังว่าลองเบิ่งมันมันจะติดบ่หรือบ่ติด
อืมใส่หมากน้ำบ่นั่น
มาพร้อม
ใส่หมากเข้าไปน้ำนะครับผสมผสานกันเข้าไป
จ้ะ อ่า
ด้านคู่ขอบๆกับเป็นบักม่วง มันสิเป็นหน่วยดอกบักม่วงปีนี้
ปีนี้สิเป็นแล้วเริ่มเริ่ม
เริ่มนะครับ แต่ว่าจุดเด่นๆของสวนแม่เพิ่นก็คือ แนวได้ขายตลอดกล้วย
กล้วย
ชัดเจนเลยนะครับกล้วยนี่
กล้วยใบตองปีเนาะ
ใบตองนี่เขามาถามเรื่อยว่าแม่
ใบตองก็ต้องหั่นนะหมูหยอ
ส่งห่านหมูย่อเลย
จ้ะ
แล้วก็ปีกล้วยน้ำ
มีกล้วยส่งตลาด
ส่งตลาด
จ้ะ
โอ้ แต่สิ่งแน่ๆคือกล้วยก็ใบตองนะครับชัดเจนเลย นี่สุดซ้ำนี่นะครับพื้นที่จักไรแม่
สองไร่จ้ะสองไร่สองไร่
สองไร่พื้นที่เถียงนี่เนาะ
จ้ะ
ร่วมเถียงอยู่น้ำ
ท้องเสียงอยู่น้ำ
หมุนเวียนอยู่นี่แต่ละมือก็อยู่นี่บ่แม่
หมุนเวียน อยู่นี่แหละลูกอืม
เฮ็ดสวนอยู่นี่เลย
เฮ็ดสวน อืม ขายของน้ำ
ขายอยู่ใส่
ขายอยู่ในบ้าน
โอ้ขายของนำ
ขายกับข้าวถุง เฮ็ดอาหารถุงแมน
กับเขาถุงก็ขาย โอ้
ก็แล้วแตะพุ่นแล้ว จังออกมาผีประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ก็มาเฮ็ดสวน
จ้า
เน้นๆก็ขยายกล้วยบ่แม่
ขยายกล้วย
หรือดูแล ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ให้ปุ๋ยหดน้ำ
ให้ปุ๋ยรดน้ำ
อ
กับมื้อืนี้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่
ม ก็ถือบ่ถือว่างานหนักบ่แม่
บ่
พื้นที่สองไร่
อืม
กับคนคนหนึ่ง
คนคนหนึ่ง
พอดีเนาะ
พอดี
ผมว่าพอดีอยู่เด้
อ่าถ้าเอาหลายกว่านี้เราก็ดูแลบ่ไหว
อีกอย่างหนึ่งแม่เพิ่นจะเน้นกล้วยอย่างเดียว
จ้ะ
บางคนปลูกกล้วยน้ำว้า บ่ค่อยเป็นเด้มันสิตายอีหยังก่อเขาเอิ้น
มันตายพ่าย
แม่น
มันเป็นเชื้อรา
ตายพ่ายเชื้อราบางคนเขาก็บ่มักปลูก
จ้ะ
แต่อยู่นี่บ่มีเลย บ่ตายพ่ายเลย
มีแต่คนว่า
ฟังเลย
ปลูกไปเถอะปลูกก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันตายพ่ายเบิดเพิ่นว่า
เออ
เออแม่ก็ว่าเบิ่งมันสิปลูกเบิ่ง
แม่นบางคนปลูกกล้วยน้ำว้านี่เขายอมเลย มันตายพ่าย
จ้ะ แม่น
แต่ของแม่บ่ตายเพราะต้น
อืม เพราะว่ามันเป็นเชื้อรามันบ่มีนะ
มันมีเลยเนาะ มันเกี่ยวกับหยังเหรอ
ปลูกมานี่ ปลูกมานี่สองปีแล้ว
สองปี
จ้ะสองปีกว่าเด้
แปดเดือนก็ได้ขาย
เออได้ขายเพราะว่า เบิ่งแม่นอแม่ตัดออกต้นเก่ามัน
ได้ขายหนึ่งนอ
สอง
สองปีสามใบ
สาม สี่
สี่
เครือ
หน่วย
อ่า
ได้ขายสี่อย่างกล้วย
จ้ะ
เออ
ดูแลก็บ่ยาก
ดูแลกับบ่ยาก
บ่ได้ฉีดยา
ลงทุน
ก็บ่หลาย
แทบจะบ่มีเลย
จ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชม สวนแม่กุลเนาะเอิ้นว่าสวนพื้นที่สองไร่นะครับ
จ้ะ
ก็มีตามที่เห็น หลักๆของคุณแม่คือเด่นๆเลยกล้วยน้ำว้า ใครว่าตายพ่ายมาเบิ่งอยู่นี่บ่มีตายเพราะต้น และกระดานหลังคุณแม่นี่เพราะหยังครับ
อันบักเขียบลูกบักเขียบหนังพื้นบ้านเฮานี่
บักเขียบหนังพื้นบ้าน
จ้ะ
เพราะปลูกเอง
จ้า
หรือขายนำ
ขายน้ำ
ขายนำเบี้ยจักบาทแม่ขาย
เบี้ยละสิบบาท
โอ้สิบบาท
จ้ะ
บักเขียบเนี่ยเขาบ่ได้ตอนบ่แม่
บ่ได้ตอน
ปลูกเม็ดบ่
ปลูกเม็ด
โดนมาไหนมานี่สิได้กินหน่วยมัน
ว่าสองปี
ประมาณสองปีนะครับเนาะ
จ้ะ สองปีได้กินหน่วย
เอาสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมสวนแม่เพิ่นได้ใกล้ๆที่ถนนใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้า
ที่ถนนใหญ่เข้าตรงข้ามกับอีหยังนี่ตาสั่งบ่เคิ่น
ตาสั่ง จ้ะ
ตาสั่งทางไปเดชนะครับ
จ้ะ
ก่อนฮอดนาสวงเลยขันมาทางมาอุบลก่อนฮอดนาสวงเนาะ
จ้ะ
ถ้ามาจากเดชก็เลยนาสวงมา
จ้ะ
เลี้ยวเข้ามาทางบ้านมดงามนั่นละ
มา
เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็เจอสวนแม่เพิ่นนะครับต้นกล้วยงามๆอยู่ทางซ้ายมือเนาะ
ห้าร้อยเมตร จ้ะ
เอาขอบคุณแม่กุลนี่หลายครับมื้อนี้พาเยี่ยมชมสวนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าจ้ะ
วันหยุดบ่ ลูกหลานสิมา
วันหยุดจ้าแมน มื้ออื่น
วันมื้ออื่นเสาร์อาทิตย์
จ้า
ลูกหลานมา
พวกเรียนมหาลัย
พวกเรียนมหาลัยนะครับ สาวบ่
สาว
โอ้สาวๆนะครับ มาอัน จองอูไว้ประจำอูอูไผอูมันบ่
อู้ไผอู้มัน
โอ้